ความเงียบสงบ ของบ้านนอกอ่ะไปไหนลูก เสือไปไหนลูก ความเงียบสงบนะฮะนี่เลย ของชนบทนี่เป็นไง นะฮะ ไงลูก เงียบสงบมะพร้าว พร้าวทำไมลูก ผมก็กลับบ้านมาก็จะมีเพื่อนเป็นหมา เพื่อนที่ไม่ที่ซื่อสัตย์ <laughs> รักเราประจบเรานะนี่เลย ประจบเรายอมตายแทนเราได้ นะเพื่อนตายนี่เลย เพื่อนตาย <laughs> เพื่อนตาย หมาไม่ได้เอามาเลี้ยงสักคนเลยนะสักตัวเลยนะ มันมาอยู่เองนะไม่ได้เขาก็เอาเขาคนอื่นเขาทิ้งมา อีกสองตัวข้างล่างเขาก็มาอยู่เองนะ ไอ้นี่ก็มาจากนี่พิษโลก นี่ก็มาจากข้างบ้านนะไม่ได้เอามาเลี้ยงเลยนะเขามาขออยู่นี่อีแม็กกี้อีกตัว แม็กกี้ก็หมาข้างบ้านเนี่ยแม็กกี้เนี่ยนี่ไงแม็กกี้นะฮะ นี่เลยนะฝันดีครับ นี่ไม่ได้เลี้ยงสักตัวเลย มาเป็นภาระนะ <laughs> หมาขออยู่ด้วยนะครับ